เรื่องลี้ลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้จากทั่วโลก
ภาคิน สถาปนิกหนุ่มวัย 30 ปี เขาเป็นคนสมัยใหม่ที่ไม่เชื่อในเรื่องเล่าหรือตำนานท้องถิ่น เขาได้รับโครงการสำคัญในการปรับปรุงและออกแบบพื้นที่ใหม่ บริเวณหน้าเมืองฉะเชิงเทรา ซึ่งเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าเก่าแก่ที่ถูกทิ้งร้างมานาน ตำนานหน้าเมืองฉะเชิงเทราเล่าขานถึงเจ้าพ่อหน้าเมือง หรือผีดุที่ถูกบูชายัญเมื่อหลายร้อยปีก่อน เพื่อปกป้องเมืองจากภัยสงคราม วิญญาณนี้ถูกพันธนาการไว้ใต้ศาลเจ้าเก่าแก่ และจะตื่นขึ้นมาทวงคืนพื้นที่ของตนเอง หากมีใครก็ตาม กล้าลบหลู่หรือทำลายศาลเจ้าแห่งนี้ 21 นาฬิกา ภาคินและคนงานสองคน ลักลอบเข้ามาในพื้นที่ศาลเจ้าเก่า เพื่อรื้อถอนโครงสร้างหลักในคืนเดือนดับ ศาลเจ้าแห่งนี้มีต้นไทรขนาดใหญ่ปกคลุมอยู่ บรรยากาศมืดมิด และเต็มไปด้วยกลิ่นกำยานเก่าๆ ขณะที่คนงานเริ่มทุบทำลายแท่นบูชาเก่า ทันใดนั้น เสียงแผ่นดินไหวขนาดเล็กก็ดังขึ้น แล้วเสียงหวีดหวิวที่รุนแรงก็ดังมาจากยอดต้นไทร แล้วภาคินก็ได้ยินเสียงผู้ชายตะโกนด้วยความโกรธแค้น เสียงนั้นแหกห้าวและก้องกังวานไปทั่วบริเวณ หยุดเดี๋ยวนี้ ใครบังอาจมาทำลายที่อยู่ของกู มึงไม่รู้หรือไง ว่าดินแดนนี้คือของกู เอาชีวิตมึงมาชดใช้เดี๋ยวนี้ คนงานทั้งสองคนกรีดร้องด้วยความกลัว แล้วลมพายุที่รุนแรงก็พัดกระหน่ำใส่พวกเขา ลมพายุนั้นพัดเอาเศษอิฐและไม้เข้าใส่คนงานจนได้รับบาดเจ็บสาหัส ภาคินถูกลมพายุพัดจนกระเด็นออกไปจากศาลเจ้า เขาเห็นเงาผู้ชายตัวใหญ่กำลังยืนอยู่บนแท่นบูชาที่พังทลาย เงาผู้ชายมีใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยสัก และดวงตาที่ลุกเป็นไฟ ภาคินรีบหนีออกจากพื้นที่ก่อสร้างทันที เขาทิ้งรถและทรัพย์สินทั้งหมดไว้เบื้องหลัง เขาวิ่งไปที่ถนนใหญ่ แล้วโบกแท็กซี่หนีเข้ากรุงเทพ แต่เมื่อมาถึงทางด่วนมอเตอร์เวย์ เขารู้สึกว่าเบาะหลังของแท็กซี่มีน้ำหนักกดลงมาอย่างรุนแรง แล้วกลิ่นคาวเลือดและกลิ่นดินเก่าก็เข้ามาในรถ ภาคินมองไปที่กระจกมองหลัง เขาเห็นเงาผู้ชายตัวใหญ่กำลังนั่งอยู่กลางเบาะหลังของเขา เงาผู้ชายมีมือที่เต็มไปด้วยดิน และเสื้อผ้าที่ฉีกขาด ดุเจ้าพ่อหน้าเมืองกำลังตามหลังไวยากรณ์เขาอยู่ ผีดุกำลังจ้องมองมาที่เขาด้วยความอาฆาต ผีดุพูดด้วยเสียงที่แหบห้าว และเต็มไปด้วยอำนาจ มึง มึงลบหลู่กู มึงทำลายที่ของกู มึงหนีไม่พ้นหรอก กูจะตามมึงไปทุกที่ จนกว่ามึงจะคืนดินแดนของกูให้กู ผีดุใช้พลังงานของเขาทำให้มือของพาคินที่กำลังกำหมัด มีบาดแผลเกิดขึ้นเอง บาดแผลนั้นมีเลือดสีดำไหลออกมา เลือดนั้นไหลลงไปที่พื้นรถ พาคินกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เขาสั่งให้คนขับแท็กซี่หยุดรถทันที แล้วเขาก็วิ่งหนีไปตามถนน พาคินกลับมาถึงคอนโดมิเนียมของเขาในกรุงเทพ เขาซ่อนตัวอยู่ในห้อง แต่ห้องพักของพาคินเริ่มมีความผิดปกติเกี่ยวกับพื้นดินเกิดขึ้นทันที กลิ่นดิน กลิ่นดินเก่าและกลิ่นเถ้าถ่าน ลอยคละคลุ้งอยู่ในห้อง รอยเท้า ที่พื้นห้อง มีรอยเท้าเปล่าขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยดินกำลังเดินไปมา เสียงขุดดิน พาคินได้ยินเสียงขุดดินดังมาจากใต้พื้นห้อง เสียงนั้นเหมือนกำลังขุดหลุมศพให้เขา คืนนั้น พาคินได้ยินเสียงคำรามดังมาจากตู้เสื้อผ้า เขาเดินไปเปิดดู เขาเห็นผีดุเจ้าพ่อหน้าเมืองกำลังยืนอยู่ในตู้เสื้อผ้าของเขา ผีดุมีมือที่เต็มไปด้วยดินกำลังถือเสื้อผ้าของเขา แล้วฉีกเสื้อผ้าเหล่านั้นเป็นชิ้นๆ ผีดุจ้องมองพาคินด้วยดวงตาที่ลุกเป็นไฟ มึง มึงคิดว่ากรุงเทพจะปกป้องมึงได้หรอ กูจะทวงคืนทุกสิ่งทุกอย่างของมึง ก่อนที่มึงจะลงไปนอนในที่ของกูที่ฉะเชิงเทรา ผีดุใช้พลังงานของเขาทำให้กำแพงห้องของพาคินแตกออกดันรอยร้าว รอยร้าวนั้นเหมือนรากไม้ที่กำลังเลื้อยเข้ามากินห้องของเขา
ผีดุเจ้าพ่อหน้าเมืองต้องการให้พาคินกลับไปที่ฉะเชิงเทราเพื่อชดใช้ความผิด ผีดุใช้พลังงานของเขาทำให้สมองของพาคินคิดวนเวียนถึงแต่แผนผังของศาลเจ้าเก่า แล้วความรู้สึกผิดที่รุนแรงก็เข้ามาครอบงำจิตใจของเขา ผีดุกระซิบใส่หูพาคินตลอดเวลา กลับไปสิ ไปสร้างศาลเจ้าของกูคืนมา ไปกราบขอขมากู ไม่อย่างนั้นกูจะเผามึงให้ตายทั้งเป็น เหมือนเถ้าถ่านที่มึงทิ้งไว้ที่ศาลเจ้า พาคินทนไม่ไหวแล้ว เขารู้แล้วว่าเขาต้องกลับไปที่ฉะเชิงเทราเพื่อเผชิญหน้ากับผีดุ พาคินเดินทางกลับไปที่พื้นที่ศาลเจ้าเก่า เขาเห็นคนงานที่รอดชีวิตกำลังทำพิธีขอขมาอยู่ ทันใดนั้น ผีดุเจ้าพ่อหน้าเมืองก็ปรากฏร่างขึ้นที่กลางพื้นที่ ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความโกรธที่รุนแรง ผีดุพุ่งเข้าใส่พาคินด้วยความโกรธ แต่พาคินชูแบบแปลนการสร้างศาลเจ้าใหม่ขึ้นมา พาคินตะโกน หยุดเดี๋ยวนี้ ฉันมาที่นี่เพื่อสร้างศาลเจ้าของคุณคืนมา ฉันไม่ได้มาทำลายอีกแล้ว ฉันขอขมาคุณด้วยความจริงใจ โปรดให้อภัย และรับศาลเจ้าใหม่นี้ไว้ด้วย ผีดุหยุดชะงัก เขามองไปที่แบบแปลนของศาลเจ้าใหม่ ศาลเจ้าใหม่นั้นถูกออกแบบให้ยิ่งใหญ่และงดงามกว่าเดิมหลายเท่า ผีดุพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลง มึงจริงใจกับกูใช่ไหม ถ้ามึงสร้างศาลเจ้าคืนกูได้ กูจะปล่อยมึงไป แต่คำสาปต้องแลกด้วยวิญญาณบางส่วนของมึงนะ พาคินสัญญากับผีดุ แล้วเขาก็เริ่มดำเนินการก่อสร้างศาลเจ้าใหม่ทันที ตลอดระยะเวลาการก่อสร้าง ผีดุจะคอยเฝ้าดูเขาอยู่ตลอดเวลา เมื่อศาลเจ้าใหม่เสร็จสิ้น พาคินทำพิธีอัญเชิญผีดุเจ้าพ่อหน้าเมืองให้ขึ้นประทับที่ศาลเจ้าใหม่ ทันทีที่พิธีเสร็จสิ้น ผีดุก็สลายตัวเป็นกลุ่มควันที่ลอยเข้าไปในศาลเจ้าใหม่ แล้วความเงียบสงบก็เข้าปกคลุมพื้นที่หน้าเมืองอีกครั้ง พาคินรอดชีวิตแล้ว เขากลายเป็นสถาปนิกที่โด่งดังจากการสร้างศาลเจ้าที่งดงามที่สุดในฉะเชิงเทรา เขาเลิกเป็นคนที่ไม่เชื่อในเรื่องลี้ลับทั้งหมด แต่ทุกครั้งที่พาคินออกแบบอาคารใหม่หรือพื้นที่สาธารณะ เขาจะรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างหลังเขา แล้วกระซิบบอกเขาว่าต้องสร้างแบบนี้ ต้องวางรากฐานแบบนี้ และสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือ ทุกครั้งที่พาคินกลับมาที่ศาลเจ้าหน้าเมือง เขาจะเห็นเงาผู้ชายตัวใหญ่กำลังยืนอยู่บนยอดศาลเจ้า เงาผู้ชายกำลังยิ้มให้เขา พาคินรู้แล้ว
ผีดุเจ้าพ่อหน้าเมืองไม่ได้ทวงคืนเขาด้วยความแค้นแล้ว แต่ทวงคืนเขาด้วยความจริงใจที่เขาแสดงออกมา เขาได้กลายเป็นผู้ดูแลและผู้รับผิดชอบศาลเจ้าหน้าเมืองไปแล้ว เขาต้องอยู่กับวิญญาณที่มองไม่เห็นไปตลอดชีวิต และต้องคอยออกแบบให้ผีดุเจ้าพ่อหน้าเมืองพอใจตลอดไป เพราะถ้าเมื่อไหร่ที่เขาทอดทิ้งศาลเจ้าแห่งนี้ ผีดุก็จะกลับมาทวงคืนทุกสิ่งทุกอย่างของเขาไปทันที
แล้วคุณล่ะ คิดว่ามีอยู่จริงไหม คอมเมนต์บอกเล่าเรื่องได้นะคะ อยากฟังเรื่องต่อไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง @เรื่องลี้ลับ789 ด้วยนะคะ